พร้อมหรือยังครับ ขาหลังเดี๋ยวดูขาหลังก่อน
ทายก่อนทายก่อน
เอากลับมาอีกครั้งครับ
เออ
กับเซียงเมียง Channel อาวันดีหน่อยครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วยเออไป
ครับผมอ่าวันนี้มาแล่ขาหลังนะครับ ขานี้มีหาง
เออมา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 เอาเริ่มเริ่มเริ่ม
ครับผม เอาเริ่มแล้วครับ เริ่ม เอามา โอ้มีดเลยครับนี่
อู้ มีเรื่อยๆวะนี่
นุนโยน
อื้อหือกระดูกหาง
โอ้การโอ้ดูเสียงมีดครับ มีดจะขายนะครับ เล่มละห้าร้อย
แล้วก็ด่าอีกเหลี่ยมละหาร้อยขายคนไม่ขายไม่เท่ากันแต่ละคน
เอ้ย มันก็อยังงี้แหละ
อ่าส่งใกล้ส่งไกลไหม
ครับผม นี่ครับ
เอ้ย
สายโคราชแร่นะครับ เจอได้ทุก เจอได้ทุกที่ครับ แค่เจอนะครับ
แค่เจอไหม
เออแค่เจอนะครับ
โอ้ต้องดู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 
โอ้ดูครับหมูโอ้โหนี่นะครับ ขากิช่างจะมีเนื้อติดนิดนึงว่ะ
เฮ้ยแค่นั้นแหละ
เออนี่นี่
เอ
เอ
อ คนผ้าเป็นยังไง
อนี่ด้วยนี่
คนผ้าเป็นยังไง
ดูการเลาะขาลายนะครับ นี่นะครับ โอ้โหงุนโยนแนว
ไหนมันติดหน่อยนึง
โอ้อืมเออ ให้หมามันได้แทะนิดนึงได้แทะนิดนึงนะครับ
มามาหาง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 
หางหางนะครับ หาง
หางหนูหางหนู
เอ้ยนี่ครับผม โอ้ดูเสียงมีดโอ้สุดยอดจริงครับโอ้โอ้โอ้สุดยอดแล้วครับ สุดยอดแล้ว โอ้นี่ครับนี่ครับดูกระดูกครับผม
เฮ้ยมันมัน
อันนี้หมาไม่ต้องเด็ก
มันรอซับอยู่เลย
เออมันรอซับนี้
โอ ย่ห่าเอ้ยมึงรอ
โอ้ไม่จนจริง ๆ เลยคนตับกระดูกเนี่ย โอ้โหดูการพวกครับนี่เอา แว่นตาออกนะครับ ไม่ใช่แว่นแลแบนนะครับ
ไอ้ทนไม่ได้ ไม่มีคนถือ
เออ
เออ
โอ้ไล่สุดกูจะได้ภาคนี้คุณคุก เออมันต้องมีคนภาคดิ
ต้องมีสรยุทธ์
โอ้ครับ นี่ครับดูครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหเห็นไหมครับ
นี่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 
เกลี้ยงเกลาครับเกลี้ยงเกลานี่ครับอ่านเอาขาตั้งออกนะครับ
กระดูกเขาตั้ง
โอ้เสียงมีดคมจริงโอ้ครับ
ขายมีดหรือขายหมูไปบอก
เอา
ขายมีดหรือขายหมูบอก
ขายทั้งมีดขายทั้งหมูนะครับพ่อค้าก็รอเนี่ยเอายิ้มตรงนี้พ่อค้าพ่อค้ายิ้มตรงนี้นี่
เออ
นี่ครับการเคาะป๊อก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 หลายทีจักปลายล่ะ มาแล้วครับโอ้โหการเอาออกครับผม
เนี่ยแบบเอ็นขาด
ปุ๊บปุ๊บโอ้โห
โอ้โห
ดูเอ็นนะครับ นี่ดูเอ็นนะครับ โรงงานนะครับ นี่โอ้โหเอ็นสวยกริ๊กครับเอ็นสวยกิ๊ก
เออ เอ็นสวย เอ็นสวยเอ็นสวย
อ่า
โอ้โห
เอาไว้ไปทำลูกชิ้นเอ็นนะครับ ลูกชิ้นเอ็นหมู
นี่มาดูวิธีปอก
นี่ครับ วิธีการปอกขาหลังนะครับ ปอกเกี้ยงนะครับ ปอกเกี้ยงปึ๊บต้องย้ายกล้องหน่อยครับ ย้ายกล้องหน่อย
ปอกแยกแตงก่อนต้องแตงก่อน
อ่า
แตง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 
ที่โคราชมีแต่งนะครับ ไม่ไม่ได้พาหนีครับ ไม่ได้พาหนีครับ แต่งอย่างเดียวครับ
แตงอย่างเดียว
ครับ ผมไม่พาหนีนะครับโอ้โหออกแล้วครับ
โอ้ย ขานี่เชิงหมูมันว่ะ
อืม
เฮ้ย นอนนอนกล้องนอนคน
กูจะนอนถ่ายอยู่แล้ว
เฮ้ย
เออ ไปเถอะไอ้คุณคุก
เออ คนคุกอ่าเสร็จแล้วเหรอ
นี่ครับผม โอ้โห เป็นไงครับ ดูดูครับดูครับ โอ้โห สุดยอดครับผมโอ้โหแรงอย่างดีครับ
อ่ะไปโยนไปนู่น เอ้ย
แรงอย่างดี ดูการไถน้ำมันนะครับกรีดมีดหน่อยกรีดมีดหน่อยกรีดมีดหน่อย เสียงกรีดมีดฟืบโอ้โห คมจัดครับ มีดคมจัดอาชูหน่อย ชูหน่อยชูนี
มาดู มาดูไอ้พวกรายวัน
่ เออมีรายวันนะครับ ถ้าทำรายเดือนล่ะ
รายเดือนไม่มี อ่า
โอ้โหดูครับมีดอื้อหือโอ้สามทีก็จะสุดแผ่นแล้วครับ โอ้สุดยอดครับ สุดยอด โอ้อ้าวเสร็จไปแล้วครับหนึ่งวัน
อ่า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กดกระดิ่งด้วยไปเอาแล้วก็ไป
ครับผม กดกดสับตะไคร้
ปลูกตะไคร้ให้ด้วย
เออปลูกตะไคร้นะครับผม